สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับโบและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ EP นี้นะคะโบจะพาทุกท่านค่ะมาชมคอนโดมิเนียมนะคะ กับที่นี่เลยค่ะคอนโดมิเนียม The Green Place นะคะ ซึ่งโครงการแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลรัษฎาอำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ตค่ะ ที่นี่นะคะต้องบอกว่าอยู่กลางเขาเลยค่ะ แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติบรรยากาศดีมากๆค่ะ และที่สำคัญอากาศสดชื่นมากๆเลยค่ะ ส่วนห้องที่โบจะพาไปชมกันนี้นะคะ มี 2 ห้องด้วยกัน ให้สำหรับทุกท่านที่เข้ามาชมใน EP นี้ได้เลือกกันเลยว่า อยากจะได้ห้องไหนเป็นเจ้าของห้องไหนกันค่ะ และนอกจากที่นี่แล้วนะคะ ต้องเรียกว่าเป็นทำเลทองด้วย เพราะว่าอยู่ใจกลางเมืองภูเก็ตค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ใกล้กับเซ็นทรัลเฟสติวัลภูเก็ตนะคะ แล้วก็ยังใกล้กับโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตอีกด้วยค่ะ ในห้องนะคะทั้งสองห้องนี้จะเป็นยังไงตามโบไปดูกันดีกว่าค่ะ และสำหรับห้องแรกนะคะที่เราจะพามาชมกันค่ะ ห้องนี้นะคะอยู่ห้องเลขที่ 147/106 ค่ะ ห้องนี้นะคะจะอยู่ที่อาคาร A ค่ะ ชั้น 4 เดี๋ยวเราเข้าไปชมในห้องกันดีกว่าค่ะ ตามโบมาเลยค่ะ เข้ามาในห้องนี้ค่ะคุณผู้ชมสิ่งแรกที่เราเจอเลยนะคะ ก็คือมุมบริเวณฝั่งซ้ายมือของห้องค่ะ เขาจะมีการ built-in เฟอร์นิเจอร์เป็นชุดครัวไว้ให้แล้ว ก็จะมีตู้ด้านบนนะคะ แล้วก็ด้านล่างที่คุณสามารถเก็บของได้ วางเป็นเตาไฟฟ้าก็ได้ค่ะ แล้วก็มีซิงค์ล้างจานมาให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนในห้องนี้นะคะ ขนาดพื้นที่ค่ะจะอยู่ที่ 36.95 ตารางเมตรนะคะ นอกจากมุมครัวแล้วค่ะ ฝั่งตรงข้ามตรงนี้ก็สามารถวางเป็นชั้นวางรองเท้าก็ได้ค่ะ และที่ติดกันเลยค่ะ ก็จะมีส่วนที่เรา built-in นะคะ สามารถวางเป็นตู้เย็นนะคะ ตรงข้ามกับฝั่งที่วางเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นตู้เย็นตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำค่ะ ซึ่งเราก็จะมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ ส่วนด้านในของตัวห้องนี้นะคะ เราก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้ค่ะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวตามเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ เฟอร์นิเจอร์ที่โบบอกนะคะว่ามีในห้องนี้ค่ะ เรามีการ built-in เฟอร์นิเจอร์นะคะที่เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะเขา built-in ไว้ในห้องไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็สูงติดเพดานห้องเลยค่ะ สามารถเก็บของได้เยอะเลย อย่างใครที่อยากจะมาพักผ่อนที่นี่นะคะ ก็สามารถเก็บผ้าปูที่นอนผ้านวมค่ะ ไว้ด้านบนของตู้เสื้อผ้านี้ได้เลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็จะมี built-in เป็นโต๊ะเครื่องแป้ง มีเตียงที่นอนค่ะ มีชั้นวางทีวี แล้วก็มีโต๊ะนะคะ ที่คุณสามารถนั่งรับประทานอาหารได้อีกด้วยค่ะ และที่สำคัญเลยห้องนี้นอกจากมีเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้แล้วค่ะ เขามีระเบียงห้องด้วยมุมสวยมากๆเลยค่ะ และอีกหนึ่งห้องที่โบจะพามาชมกันนี้นะคะ ห้องนี้ค่ะอยู่ห้องเลขที่ 146/37 ค่ะ ห้องนี้นะคะจะอยู่ที่อาคาร E ค่ะ ชั้น 2 ค่ะ ในห้องนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ ขนาดพื้นที่ห้องนะคะจะอยู่ที่ 36.2 ตารางเมตรค่ะ ห้องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกกับทุกท่านด้วยนะคะ ใครที่อยากจะได้ห้องนี้นะคะ ต้องบอกว่าเดินเข้ามาปุ๊บค่ะ ห้องนี้เรามีเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้ครบเลยค่ะ เดินเข้ามาปุ๊บจะเห็นนะคะ ที่เป็นมุมครัวก่อนเลยค่ะ ซึ่งเขามีการ built-in เฟอร์นิเจอร์ครัวไว้ให้แล้วค่ะ ถัดเข้ามาก็จะเป็นส่วนพื้นที่ของห้องนอนค่ะ จะมีเตียงที่นอนนะคะ มีตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ แล้วก็มีโต๊ะพร้อมกับเก้าอี้ไว้ให้เรียบร้อยเลย และห้องนี้ค่ะยังมี 1 ห้องน้ำด้วยกันค่ะ ซึ่งมีสุขภัณฑ์ให้ครบครัน และมีห้องอาบน้ำนะคะ ที่แยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ด้วยค่ะ และยังไม่หมดนะคะ คุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งมุมที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ก็คือพื้นที่ที่เป็นส่วนระเบียงห้องนั่นเองค่ะ ระเบียงห้องที่นี่นะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากเพราะว่าโครงการนี้เขาปลูกต้นไม้ใหญ่ค่ะ และก็พื้นที่ที่เป็นส่วนระเบียงห้องตรงนี้ค่ะ คุณสามารถทำเป็นพื้นที่ซักล้าง หรือว่าจะวางเป็นเครื่องซักผ้าก็ได้เหมือนกันค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการคอนโดมิเนียมกรีนเพลสคอนโดภูเก็ตเริ่มต้นจากถนนวิชิตสงคราม ขับตรงไปประมาณ 1 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเอกวานิชขับตรงไปตามทางอีก 400 เมตร แล้วเลี้ยวซ้าย ขับตรงต่อไปอีก 650 เมตร โครงการจะอยู่ทางด้านขวามือครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะห้องนี้ที่โบพามาชมกันค่ะ มีให้เลือกถึง 2 ห้อง ตัดสินใจกันถูกไหมคะว่าอยากจะได้ห้องไหน อยากจะเป็นเจ้าของห้องไหนกันค่ะ อย่างที่โบบอกไปว่าคอนโดมิเนียมแห่งนี้นะคะน่าอยู่มากๆบรรยากาศดีอยู่บนเขาค่ะ และที่สำคัญเลยราคาดีอีกด้วย ใครที่สนใจนะคะ อยากจะชมสถานที่จริงค่ะ หรือว่าอยากจะขอข้อมูลเพิ่มเติม พิมพ์มาสอบถามได้เลยค่ะ ผ่านช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management หรือที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และนอกจากห้องที่โบพามาชมกัน 2 ที่นี้แล้วนะคะ เรายังมีทรัพย์ให้คุณได้เลือกค่ะ ทั่วประเทศไทยเลยค่ะ จะเป็นบ้านเดี่ยวอาคารพาณิชย์หรือว่าคอนโดมิเนียมค่ะ และเรายังมีบริการพิเศษมอบให้กับทุกท่านด้วย ใครที่สนใจอยากจะยื่นสินเชื่อหรือสอบถามสินเชื่อนะคะ ก็สามารถสอบถามพวกเราได้เช่นเดียวกัน บริการให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ วันนี้หมดเวลาของโบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในครั้งหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ